สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องมาซ่อมท่อจ้า ท่อสปริงเกอร์ที่มันแตกแล้วก็ที่มันหักเนาะพี่น้องเนาะ อันแรกก็คือสปริงเกอร์แตกพี่น้อง เฮาก็สิมาเลื่อยท่อเอาขนาดที่เฮาต้องการเลยพี่น้องอยากได้ยาวส่ำใดก็ตัดเลยจ้า ตัดเสร็จแล้วเฮาก็สิเอามาผ่าครึ่งเนาะจ้ะเนาะ ผ่าให้มันครึ่งเดียวพี่น้องแบบนี้ละจ้านี่ เอาตามขนาดตามรอยแตกนั่นแหละพี่น้อง ท่อสี่หุนแตกก็เอาท่อสี่หุนตาบเด้อพี่น้อง อย่าไปเอาไส้อื่นมาตาบเด้มันตาบบ่ได้เด้พี่น้องเฮาลองมาแล้ว ว่าแล้วเฮาก็ทาไปเลยพี่น้องทากาวไปเลยนะจ้าทาให้มันทั่วๆเด้อพี่น้อง ถึงมันสิแน่นก็ต้องทาจ้าทาให้ทั่วเลย คันซั้นน้ำมันสิบ่อยู่เนาะ ทาเสร็จแล้วเฮาก็ไปตาบได้เลยจ้า กดเข้าไปเลยพี่น้อง แต๊บบาทเดียวก็อยู่แล้วพี่น้อง เสร็จแล้วจ้าง่ายๆแค่นี้ล่ะ ส่วนอันที่สองก็คือท่อหักพี่น้อง มันจะใช้วิธีการตาบคือเมื่อกี้บ่ได้เนาะเฮาสิมาตัดท่อออกก่อนพี่น้อง ตัดปลายตรงที่เพิ่นงอๆแตกๆออกไปเลยจ้าทั้งสองข้างเลยเด้อ พอเฮาตัดออกเสร็จแล้วมันก็สิเกลี้ยงๆเรียบๆเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เฮาก็สิมาใส่ท่อนี่ละจ้า ข้อต่อที่เฮาซื้อมาอันละห้าบาทพี่น้อง ทากาวเหมือนเดิมทาทั้งสองข้างเลยเด้อ ทาเสร็จแล้วเฮาก็เอาซุบเข้าไปเลยจ้า ทั้งสองข้าง เสร็จแล้วพี่น้องแค่นี้ล่ะง่ายๆจ้า หวังว่าคลิปนี้สิมีประโยชน์เนาะสำหรับคนที่เฮ็ดท่อแตกท่อตันสิได้ซ่อมง่ายๆพี่น้องบ่ต้องพึ่งช่างจ้า เอ้า